เหมือนสองคนนี้เคยไปกู้ยืมเงินในกลุ่มที่เสียชีวิตด้วยกัน
ไม่ให้ยืม
ไม่ยืม
แล้วก็คนที่กู้ก็อยู่ใน ที่เกิดเหตุที่เสียชีวิตสักครู่นะ
คุณต้องมา6 คนนี้มีความ
ก็ เดี๋ยวขอประชุมก่อนแต่ว่าแนวโน้มเป็นแบบนั้นครับ
เมื่อคืนสอบไปกี่ปากแล้ว
ก็หลายปากครับ เป็นประโยชน์มาก
แสดงว่าหนึ่งในคนก่อเหตุนี่ก็คือคนที่เสียชีวิต
ก็แนวทางการสืบสวนเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า เราดูอย่างละเอียดแล้วไม่มีคนนอกเข้า ในที่เกิดเหตุ ครับนะโอเคนะครับ
สารที่ใช้นี่ยืนยันได้ยังคะว่าเป็น
ยังไม่ยืนยันครับเพราะว่าขอให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดจริงเพราะว่าคดีนี้มันต้องรอบคอบเนื่องจากว่าเป็นเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ
แล้ว FBI ว่าไงบ้างคะ
ก็เขามาดูเนื่องจากว่ามีพลเมืองสัญชาติเขานะครับแต่ว่าเขาไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากว่าก็ดูเป็นหน้าที่ของ รัฐบาลและตำรวจครับ
เห็นว่า booking มาเสร็จแล้วอีกหนึ่งคนนะคะ
ยังไม่ได้เข้า
แล้ว
booking มาแต่ไม่ได้เข้า
ค่ะ
ญาติผู้เสียชีวิตได้รับแจ้งหรือยัง
คนที่เสียชีวิต
ญาติผู้เสียชีวิตได้รับแจ้งหรือยัง
มาให้ข้อมูลเมื่อคืนแล้วไงวันนี้พี่ถึงกล้าพูดยืนยันในเรื่องการกู้ยืมเพราะว่าผู้ที่ให้ข้อมูลเป็นบุตรของผู้ตาย
ไปหลักหลายล้านไหมคะ
หลายล้านครับ โอเคนะครับ
แล้วเรื่องหมายจับอินเตอร์โพลอะไรมีข้อมูลไหมคะ
ยังไม่มีระวังนะระวังนะ
แต่แค่การกู้ยืมมันจะนำมาสู่การก่อเหตุล้างหนี้แบบนี้เลยเหรอ
ยังไม่ ก็ขอตำรวจตรวจสอบเพราะว่าวันนี้ตำรวจไม่ได้พูดเองคนที่ให้ข้อมูลคือลูกของผู้ตาย ครับครับ
มีปัญหา อย่างคะ ส่วนตัวด้วยไหมคะ
ปมประเด็นนี่คือมองเป็นประเด็นไหน คือมันแค่บางส่วนจิ๊กซอว์มันยังไม่ครบ ต้องขอตำรวจตรวจสอบให้มันครบถ้วนก่อน เดี๋ยวประชุมเสร็จน่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน ครับ นี่ก็เดินตามเราเลย